รถกำลังรถเข็นมาพอดีเลยบ้าถ่ายก่อนนะถ่ายก่อน
ไส้ง่อน หรือชื่อใหม่ที่ทุกวันนี้รู้จักกันในนามของโฮจิมินห์ซิตี้ แม้ฐานะปัจจุบันจะไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศ แต่ที่นี่ก็ยังคงเป็นเมืองใหญ่ซึ่งมีประชากรมากที่สุด และเมื่อเราได้รับการชักชวนจากเพื่อนชาวเวียดนาม ให้มาบันทึกถ่ายทำสารคดีเทศกาลตรุษญวน พวกเราจึงตัดสินใจเลือกเอานครโฮจิมินห์ซิตี้เป็นฉากบันทึกของสารคดีจากเวียดนามชุดนี้ เพราะที่นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เมืองใหญ่อันดับหนึ่งซึ่งมีประชากรมากที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นเมืองสำคัญของเส้นทางคาราวานมิตรภาพสู่อินโดจีน ที่เราต้องทำความรู้จักและเก็บข้อมูลกันให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ก่อนการเดินทางจะเกิดขึ้น เนื่องจากเราเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า เมืองใหญ่ระดับนครแห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงความน่าสนใจในเรื่องแง่มุมของการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีศักยภาพสูงทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนอีกด้วย การมาประเทศเวียดนามครั้งนี้ของทีมงานรายการเพราะว่าฟ้ากว้าง ที่มีโจ๋ยคุณสมศักดิ์และผม แม้จะไม่ใช่การเดินทางมาครั้งแรกของพวกเรา แต่ช่วงเวลาไม่กี่วันที่เราทั้งสามได้กลับมาสัมผัสเยี่ยมเยือนนครแห่งนี้ ความจริงข้อหนึ่งที่ได้พบกับโฮจิมินห์ซิตี้คือ ที่นี่ดูเหมือนไม่คล้ายเมืองที่พวกเราเคยสัมผัสและรู้จักมาก่อน นับตั้งแต่ประเทศเวียดนามมีนโยบายเปิดประตูต้อนรับชาวต่างชาติ ระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กลิ่นอายของนักเดินทางนักท่องเที่ยวและคนแปลกถิ่นต่างผิวพรรณอย่างชาวตะวันตก ก็ดูจะคุ้นเคยจนราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ แต่สำหรับช่วงเวลาขณะนี้ สีสันและความรู้สึกของผู้คนชาวเวียดนามทั่วทั้งนครโฮจิมินห์กลับกลายเป็นสิ่งแปลกตาของพวกเราไป ครับ เพราะยิ่งใกล้วันสำคัญเข้าไป คลื่นแห่งจิตสำนึกต่อประเพณีในจิตวิญญาณของชาวเวียดนาม ก็ดูยิ่งเข้มข้นขึ้นทุกที และอีกสักครู่ เราจะนำท่านผู้ชมกลับมาพบกับสีสันแห่งวิถีชีวิตอีกบทหนึ่ง จากเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน ที่รายการเพราะว่าฟ้ากว้างได้บันทึกกลับมาล่าสุดจากประเทศเวียดนาม
แล้วที่จริงทุกเดือนเนี่ย ทุกวันจันทรคติเนี่ยเขามีเต็ดต่างๆ ทุกเดือน แต่ครั้งนี้จะสิ้นปีขึ้นปีใหม่จะเป็นเต็ดที่ใหญ่สำคัญที่สุดที่เขามีทุกเดือนเขาจะมีเขามีชื่อเรียกเต็ดต่างๆ เดือนไหนแต่ละเดือนสิบสองเดือนมีครบสิบสอง
หลังจากที่ทีมงานเพราะว่าฟ้ากว้างได้มีโอกาสเข้าพบและสัมภาษณ์ท่านกงสุลใหญ่ประจำนครโฮจิมินห์ซิตี้
อ๋อเขาก็จะมี พยายามที่จะ นำสิ่งที่เป็นมงคลเขาบ้างก็คือว่าขึ้นปีใหม่เนี่ยจะเป็นชีวิตใหม่
คุณสนั่นชาติเทพหัสดินณอยุธยา
นะเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามเรื่องเคลียร์เรื่องหนี้สิน
ถึงมุมมองบางส่วนในสายตาฐานะตัวแทนของภาครัฐ
พยายามเปลี่ยนปรับปรุงบ้านใหม่ซื้อของใหม่เข้าบ้านแต่งตัวโดยเฉพาะวันแรกของปีใหม่
เกี่ยวกับทิศทางและเศรษฐกิจในอินโดจีนของประเทศนี้ ซึ่งนับว่าเป็นข้อมูลสำคัญอย่างยิ่งต่อนักท่องเที่ยว
คือปีนี้ก็คือวันที่สิบกุมภาพันธ์
และนักลงทุนไทย ทีมงานของเรายังโชคดีที่ได้รับความกรุณาจากท่านกงสุลใหญ่ นัดให้พวกเราร่วมเดินทางไปเป็นแขกคนแรกของครอบครัวชาวเวียดนามครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมาเรียนเชิญท่านไปเป็นเกียรติในคืนนี้ สิ่งสำคัญประการหนึ่งในประเพณีตรุษญวนของชาวเวียดนาม คือการเชิญแขกสำคัญคนแรกให้เป็นเยี่ยมเยือนยังบ้านของเขาเมื่อวินาทีแรกของดิถีใหม่แห่งปีมาถึง เพราะเชื่อกันว่า วิถีชีวิตตลอดปีใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านั้น จะก้าวหน้าสุขสมหวังเพียงไหน ขึ้นอยู่กับคุณความดีและบารมีของแขกคนแรกที่ได้ย่างก้าวเข้ามาเยี่ยมเยือนเป็นเกียรติแก่บ้านของตน และระหว่างที่เวลานัดหมายยังมาไม่ถึง พวกเรายังใช้เวลาที่เหลือศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเทศกาลเต็ดหรือวันตรุษญวนกันก่อน ความจริงคำว่าเต็ดหรือว่าเทศกาลเต็ดในภาษาเวียดนามนั้น หมายถึงวันแห่งเทศกาลต่างๆในประเพณีประจำปี ซึ่งถ้าจะว่ากันอย่างให้ถึงที่สุดแล้วมีทั้งสิ้นรวมสิบสองเทศกาลด้วยกัน แต่เทศกาลที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสามของเดือนสุดท้ายตามปฏิทินทางจันทรคติที่เรียกว่าเต็ดองเต๋า และในวันแรกแห่งเดือนที่หนึ่งของปีใหม่หรือเต็ดเนือนดา คาบเกี่ยวไปจนกระทั่งเต็ดไก่หา ซึ่งมีขึ้นภายหลังเจ็ดวันต่อจากวันปีใหม่นั้น เป็นสามเทศกาลเต็ดที่สำคัญอันมีความหมายยิ่ง เทศกาลสุดท้ายของปีที่เรียกว่าเต็ดองเต๋า ชาวเวียดนามถือว่าวันนี้เป็นวันที่องค์เต๋าหรือเทพแห่งครัวเรือนจะนำเรื่องราวความทุกข์สุขและดีงามของแต่ละครอบครัว เดินทางไปรายงานให้สวรรค์ได้รับรู้ และนำความสมบูรณ์พูนสุขตามกรรมที่ได้กระทำระหว่างตลอดปีที่ผ่านไป กลับมาในยามเที่ยงคืนของวันสุดท้ายแห่งปี อันเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นของเทศกาลเต็ดเนือนดาหรือวันขึ้นปีใหม่ และหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันคือเทศกาลเต็ดไก่หา ซึ่งราศีตามวันทางจันทรคติของเวียดนามถือกันว่าเป็นวันแห่งราศีกำเนิดมนุษย์ วันนี้จึงเปรียบเสมือนวันเริ่มต้นที่ดีของชีวิตแห่งปี และนั่นคือประเพณีที่มาของเทศกาลสำคัญทั้งสาม ที่วันนี้ยังคงผูกพันอย่างเหนียวแน่นอยู่ในวิถีชีวิตของชาวเวียดนาม ในช่วงเวลาที่เต็ดเนือนดาหรือวันปีใหม่กำลังจะมาถึง ชาวเวียดนามจะทำความสะอาดบ้านช่องกันทุกครอบครัว ในว่าเพื่อเป็นการชำระล้างความอัปมงคลทั้งหลายเพื่อจะได้ต้อนรับสิ่งดีงามที่หวังไว้ในปีใหม่ ช่วงเวลานี้ทุกบ้านจะจัดหาไม้ดอกอันสื่อความหมายถึงสิริมงคล และไม้ผลที่แทนความหมายถึงความมั่งคั่ง นำมาประดับประดาตกแต่งบ้านรอเวลาของปีใหม่แห่งชีวิต และบะชุน อาหารพื้นเมืองที่ปรุงมาจากข้าวเหนียวมีไส้ทำจากถั่วเขียวบดและเนื้อหมู ห่อด้วยใบตองกับใบกล้วยบางชนิด มัดนึ่งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดราวสิบนิ้วหนากว่าสามนิ้ว ถือว่าเป็นอาหารสำคัญที่จะขาดเสียไม่ได้ของเทศกาลตรุษญวนหรือเต็ดเนือนดา และอีกสักครู่เราจะกลับมาดูช่วงเวลาสำคัญที่กาลเวลากำลังก้าวพ้นปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ ในความหมายแห่งประเพณีของชาวเวียดนาม เมื่อเวลานัดหมายมาถึงมิสเตอร์กัตหนุ่มชาวเวียดนามซึ่งเขาบอกกับเราว่า เมื่อตลอดปีที่ผ่านมาเขาและครอบครัวพบกับความสุขและเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานโดยตลอด เพราะในคืนวันเทศกาลเต็ดเนือนดาของปีก่อน เขาได้รับเกียรติจากท่านกงสุลใหญ่ไปเป็นแขกคนแรกของครอบครัว ในปีนี้จึงมากราบเรียนเชิญท่านอีก และทำให้ทีมงานของเราได้มีโอกาสติดตามไปบันทึกภาพประเพณีนี้อย่างใกล้ชิด จากสถานกงสุลไทยประจำนครโฮจิมินห์ซิตี้ มิสเตอร์กัตพาพวกเรามุ่งหน้าตรงไปยังวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง และเขาเล่าให้ฟังว่า ตามประเพณีของชาวเวียดนาม ถือว่าวันนี้เป็นวันเทศกาลอันยิ่งใหญ่ในรอบปี ทุกครอบครัวจะไปวัดเพื่อสวดมนต์และเซ่นไหว้รำลึกถึงบรรพบุรุษ จากนั้นลูกหลานและทุกคนในครอบครัวจะพากันมาพร้อมหน้าและเชิญแขกผู้มีเกียรติให้มาเยี่ยมเยือนครอบครัวของตน ทุกครอบครัวไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไร ในวันนี้ต่างก็จะพยายามหาปัจจัยเพื่อเตรียมเครื่องเซ่นไหว้เทพยดาฟ้าดินโต๊ะหนึ่ง และบรรพบุรุษผู้ล่วงลับอีกโต๊ะหนึ่ง และเมื่อโมงยามบอกเวลาเที่ยงคืนตรง ผู้ใหญ่ในครอบครัวก็จะนำลูกโป่งที่บรรจุเงินทองไว้ข้างในมาแจกจ่ายแก่เด็กๆโดยการเจาะให้ลูกโป่งนั้นแตกออก ในว่าเป็นสมมุติของความมั่งคั่งที่เทพองค์เต๋าได้นำกลับมาจากสวรรค์ ในช่วงเวลาดังกล่าวแทบทุกบ้านทั่วทั้งเมือง ต่างจะพากันจุดพลุจุดประทัดส่งเสียงกึกก้องดังสนั่นหวั่นไหวติดต่อกันนานนับชั่วโมง เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายอัปมงคล พร้อมๆกับเป็นการฉลองวันใหม่ของปี ครับภาพจากครอบครัวเล็กๆของมิสเตอร์กัตที่พวกเราได้มีโอกาสบันทึกมานี้ อาจจะเป็นส่วนเสี้ยวเพียงเล็กน้อยในภาพชีวิตของชาวเวียดนามที่มีต่อวันเทศกาลเต็ดเนือนดา แต่อย่างน้อยที่สุดผมก็เชื่อว่า หยาดน้ำตาที่รินหลั่งออกมาด้วยความปลาบปลื้มของแม่เฒ่าแห่งบ้านเล็กในตรอกหลังนี้ ที่ได้เห็นลูกหลานกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างอบอุ่นในช่วงเวลาแห่งเต็ดเนือนดา คงพอจะบ่งบอกอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่าง เกี่ยวกับจารีตวัฒนธรรมประเพณี ที่ยังคงมีอยู่ในประเทศสังคมนิยม ซึ่งได้ผ่านมรสุมแห่งความเปลี่ยนแปลงมายาวนานอย่างเวียดนาม
It's all I want to to, to wish you for the new year of nineteen ninety-four.
Chúc mừng năm mới, chúc sức khỏe.
I wish you uh, the uh, give you promotion to work and the job as well.
Vâng, đi dạy. <laughs> Em chưa đi dạy sau Century khai trương mình mới xin vào. Anh khăn thêm cái khăn khăn.
Bây giờ đỡ mấy năm trước thì
Đấy.
และถึงแม้ว่าเทศกาลเต็ดเนือนดาในปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่เราจะได้ยินเสียงกัมปนาทของประทัดสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งเมือง เพราะตามข่าวแจ้งว่า ปีหน้าทางการเวียดนามได้มีคำสั่งห้ามจุดพลุและประทัดในงานเทศกาลต่างๆเพื่อรักษาสภาพแวดล้อม ถึงกระนั้นเราก็เชื่อว่าจิตวิญญาณของชาวเวียดนามที่มีต่อเทศกาลเต็ดต่างๆจะยังคงอยู่และยืนหยัดสืบต่อไป และนี่คือรายงานหน้าพิเศษของเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีนที่ทีมงานของเราได้บันทึกกลับมาจากเทศกาลตรุษญวน สัปดาห์หน้า รายการเพราะว่าฟ้ากว้าง เราจะนำรายงานการสำรวจเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีนในหน้าต่อไป อันเป็นช่วงการเดินทางจากเมืองเว ผ่านพรมแดนประเทศลาวเข้าสู่เมืองสวรรณเขตมาเสนอต่อท่านผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ